สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้บ่าวลานกับสาวนงก็พาพี่มาน้องมาเลาะป่าดอกกระเจียวคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ เฮาก็ยังอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเนาะ อยู่นำไอ้พ่น ไอ้พ่นพาเลาะเฮาเนาะจ้า แม่น มื้อนี้เราสาวนงก็สิมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวเบิ่งผักหวานคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานบ่เนาะ
หมานพอได้อยู่ได้กินบ่ครับ
แม่นจ้ะ ไป ไปครับ บ่าวลาน พุ้นสาวนงแนมเห็นแล้วอยู่ลุ่มลุ่มลุ่มพุ้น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 
บ่าวลานก็ย่างยากนี่เด้อครับ
บ่าวลานก็ไปหาหมอ
ขา
กระดูกหลังเคลื่อนเล็กน้อยเนาะ
แม่นครับ
วันจันทร์ก็สิได้ไปกายภาพบำบัดอยู่จ้ะ
ครับ
พุ้นอ้ายเอิ้นกะกะ
ครับ
เอาดึงมา ดึงมา ดึงมา เดี๋ยวสาวนงสินั่งถ่าอยู่นี่
หวานที่นี่
นี่ดึงมาเลย พุ้นดอกกระเจียวขาวๆอยู่พุ้น โอ้ ทางหน้าบ่าว ทางซ้ายมือจักหน่อย เอาละ ดึงมาเลย เดี๋ยวไปหาอ้ายเฮาก่อนจ้ะ โอ้ งามๆเลย มันมาน มันมาน ฮะ น้องก็สิถ่ายมุมไกลพี่น้องเฮาเบิ่งนำเด้อจ้ะ มา มาเลย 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 นี่จ้ะ ป่าเป็นแป้นโล่งๆเลยจ้ะ
หวานเหงานะ
งามบ่ <laughs> ว่าเนี่ยลูกไปอยู่พอเอา พอเอาแล้ว เอาเก็บมา ไว้พี่น้องเบิ่งอีพี่ก็ได้ สาวนงกับขาพลิกตั้งแต่จับจิ้งหรีดเป็นจ้ะ กำลังไคแหน่จักหน้อย แล้วก็พอย่างได้อยู่จ้ะ แต่ว่าก็ย่างไปนำ นั่งพักไปนำจ้ะ มา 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 อ้ายเอิ้นละพุ้น กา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 กอยู่ นั่น ใส่ผลงาน นี่ดอกกระเจียวกับผักหวานเฮาเนาะ
เจียวสองดอกผักหวาน
อ้าว มันหมานเด้อ
งามเลยครับ โอ้ โอ้ย โอ้ ผักหวานครับ
ฮะ
ครับมี
มีอยู่อ้าย
ได้แกงหนึ่งแล้วอ้าย โอ้ย ผลเฮาอยู่เทิงภูครับ ครับ หวานอุ้มครับ โอ้ แตกงามๆเลยนะ
งามครับ งามนี่ งามแท้
โอ้ย หลีเอาเลยสาวนง งามแฮง
หลีเอาอยู่
ดีดีดี โอ้ย งามๆเลยครับ แตกขึ้นมาแบบนี้หลายเนาะ
นี่จ้ะ เห็นเพิ่นเอิ้นผักหวานอุ้มเนาะ
แม่นครับ
การเพิ่นแข็งๆ เฮาก็สิไปลิเอาแต่ใบเพิ่นแกงเนาะ
เดี๋ยวเฮาจะไปลิเอาเวลาเฮาไปแกงเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บไปแบบเพิ่นสิบ่ได้เหี่ยวครับ ถ้าเฮาลิเอาแต่หน่อยแห้งหลายเพิ่นก็เหี่ยวเนาะ บ่มีก้าน
ใบเพิ่นนี่แกงได้เบิดเด้อจ้ะ
แม่น
ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ
อันนี้สาวน้อง มือ มือ มือ
นี่นะ
หักแล้ว
คือหน่อยแต่ว่า
บ่ บ่
โอ้ เพิ่นอ่อนให้เอาแต่มือ บ่ เอาไอ้พ่นเก็บซะ
อ้ายเบื่อแล้ว ครับ โอ้ย ไปครับอ้าย อยู่ไกลพุ่น
เดี๋ยวเฮาผักหวานดอกกระเจียวมีหลายขนาด
เจียวแดงครับ
โอ้ย อ่อนๆเลย
พี่ไปพี่ เจียวขาว เริ่มกำลังโป่งเนาะ
เริ่มกำลัง
โอ้
โอ้ย บ่าวเอ้ย
โอ้ พุ่นซะเนาะ พุ่นดอกหนึ่งอยู่พุ่น ใต้หินทางพุ่น พุ่นทางหน้าก็มีอีกครับ โอ้
เจียวแดงเนาะ
เดี๋ยว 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 โอ้ นี่จำงามเนาะ
โอ้ กระเจียวแดงนี่เพิ่นดึงง่ายเนาะ
แม่นครับ
เพราะดอกเพิ่นแข็งเพิ่นหนาเนาะจ้ะ
ขาเพิ่นใหญ่นำเนาะ
โอ้ย
โอ้ย งามๆเลยครับ เจียวขาวครับ
โอ้ย
โอ้ ฝาแฝดว่าซั่น เอ้ย
อุ้ย
งามแฮงครับ
งามคัก
มาโซนนี้มีกระเจียวแดงเนาะเนาะ
นี่จ้ะ
เข้ามาทีแรกจะมาเห็นดอกกระเจียวขาวครับ แต่มานี่เริ่มมีดอกกระเจียวแดงหลายแล้วครับ โอ้โห โอ้ ต่าง โอ้นะ เนี่ยผมเห็นแต่ไกลเลยครับ
โอ้ย ขา
หวานๆเลยครับ ฮะ ผักหวานก็มี งามเลยนะ
โอ้ย
สุดยอด
ขาวจนพูนเลย
โอ้ย อยู่เทิงก็มี ผักหวานบาดนี้
ผักหวานพันธุ์เก็บอยู่
โอ้ คุณน่ะ เก็บผักหวานนำดอกกระเจียวไปนำครับ
หวานสองเด้งเลยเนาะ
นี่ครับ พี่ โอ้ย อายกะเอื่อยยัง พอหลายบ่ถึง
ดอกนี้ก็มีตัวสอนเนาะ นั่น
เอาเก็บเอา
โอ้ย
ตั้งแตกใหม่ครับ
จะอ่อนสอนให้เนาะ นี่คุณนะ
ยอดใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวจะลองนั่งไม้ก่อน บ่ได้สิไหล อุ้ย
แถวนี้ไฟไหม้เนาะ มันกำลังแตกใหม่ครับ
อุ้ย งามแฮง อ่อนๆเลย อวบๆเลย
กินในเบิดการเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ แนมไปเห็นตอเพิ่นหลายเลยท่านน้อง
มันก็เลาะเบิ่งแล้วบ่า
บรรยากาศก็คือฝนเป็นจะตกเนาะ
ครึ้ม
มันครึ้มครับ มื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดเนาะ โอ้ย งามครับ
อวบๆเลยมื้อนี้ ยาวๆงามๆเลย
แม่นครับ
บ่มีหยังเลย หยังบ่มี
กำลังแตกเนาะ นี่ซ้ำนี่กำลังพอดีกันเนาะ บ่ได้แต่งยากเลย เอาไปเลย
เป็นอุ่มเป็นอุ่มดีแฮงจ้ะ สุดยอดเลยวันนี้
อ่อนเลยเนาะ
มาทั้งดอกกระเจียว มาทั้งผักหวานเลยจ้า
บ่บ่นี่
บ่แม่นเด้
<laughs> งามๆ โอ้ งามๆเลย
โอ้ มือบังเลยเด้อจ้ะ คุณน่ะ ดึงได้บ่ละดอกนี่
ได้ โยกๆนะ
โอ้ย ดึงมาอยู่
โอ้ ผักหวาน โอ้ มีแต่ผักหวานเลยเนาะคุณ
หลาย
โอ้ คุณ แตกหม่องละสองสามยอด แต่ว่าหางต้นที่กันเนาะแถวเนาะ เก็บเลย
โอ้ย ต้นนี้เนาะ คุณน่ะ
งามเลยครับ น่ะ โอ้ ยาวไปเลยพี่ เอาต้นเขาไป
นี่เอาล่างโค้งนะ
นี่ ล่างแตกนี่ครับ
อุ้ย หัก
โอ้ย
หักเอาเลย
งามแฮง อ่อนขนาดเลยครับ ยอดใหญ่เลย
อวบ อันนี้
นะ
อันนี้ อวบ อันนี้
ยอดอ้วนๆเลย ดูนะ
อุ้ย มันจะเสียบคักเนาะ
แม่น
อุ้ย ยอดไปเนี่ย โอ้ งามเลยจ้ะ
ที่ยอดอวบๆเลย
จุ่มเลยเนาะ
นี่ครับ
เอาไปเลย โพดโพผักหวานเนาะ
แม่นครับ
คลิปนี้มานผักหวานแฮง แต่มันงามใหญ่ๆ อวบๆเลย
เกี่ยวกับผักหวานนี่เหมือนกัน
โอ้ งามคัก แกงใส่ไข่มดแดงแซ่บๆ มาละเนาะ
นี่ครับ
นั่นน่ะ โอ้ย งามแฮง
เออ พี่
ข้าหางเผ็ดป่ะ นี่มันก็แข็งอยู่เนาะ ได้แล้วบ่ล่ะ คือบ่ขึ้น
นะครับ
มันข้าเงา โยก ข้าเงายังก็เงาพริกเนาะ
เงาพริก พุ่น ดอกนี้ ย่างไป เห็นบ่ อันนี้ตองปก ย่างไปเลย ย่างไปอีกบ่ เออ ไปบ่
ปงไม้แบบเอาบ่ได้ก็หลายเด้อว่าล่ะ
แม่น
ผีก้อน งามจ้ะ นี่แนวละบ่าว อุ้ย คือยาวจังเลย
พี่ เก็บนะ
เอาอย่าง
พุ่น พุ่นอุ้มนี่ นี่เด่นเนาะ ยอดอ่อนๆ นี่เด้บ่เอา
นี่นะ
เออ อ่ะ กำลังปงเห็นกัน เห็นบ่ นี่ย่างไกลไปแล้ว ไปบ่ จำงัดเอา เออ พุ่น
อุ้ย กำลังอ่อนๆ เลยเนาะ อุ้ย หา มีดอกหนึ่งบ่ อุ้ย งามคักพุ่นน่ะ หอมๆ เลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย งามๆ เลยครับเพิ่น พุ่นน่ะ โอ้ย กำลังพอดีเลย ตอนลงยางไปก่อนบ่าวลานน่ะ นะ นั่งพอดีเลยครับ ดอกกระเจียวขาว
คักเนาะมาแล้วเนาะ
นี่หอมห่วยเลยครับ
หน่อยเพิ่นก็มี
เลย
นี่ก็สิลักษณะมักเลย เสียงยังดังปุดๆ
เสียงกระเป๋า โอ้
โอ้ งามคัก
งามแฮงครับ
นี่ละเขาเอิ้นผักหวานอุ่มของแท้เนาะแล้วเนาะ
แม่นครับ
งามเลยจ้ะ นะ
เออ ยอดหวานๆเลยครับ
นี่เด้อ
โอ้ นั่งเฮ็ดหยังน้อ
งามแฮง
โอ้
หวาน
หวานครับ
อุ้มใหญ่เลย
โอ้
งามเลย
งามเลยครับผม
เก็บเลยนะ
เก็บเลย เก็บเลย
โอ้ งามคัก สุดยอดเลย เอาเลยเนาะ หักเลยเนาะ
หัก ลิเอาก็ได้ซะเนาะ ลิ ลิ
โอ้ งามงามงาม น่ะ โอ้ ยอดเลยเนี่ย จังได๋ เสร็จ เมื่อยแฮง
เมื่อยแฮง เพลีย
มาทุกมื้อที่ละเนาะ โอ้ย ถนนเก็บเลย
เอาเดียวเป็นกำเลยเนาะ
โอ้ย
ผักหวานเริ่มป่งหลายแล้วเนาะ
หลายแฮง ตอนอ้ายเขาเก็บนี่มันได้หลายเด้ แม่น ถือว่าอันนี้รอบนี้อู้คักคักแฮง
รอบนี้ป่งเต็มที่นะ
มีแบบทุกกอเนาะ
แม่นครับ โอ้ย เป็นกำเลยครับ งามเลย พุ้นยอดหนึ่งอยู่ทางใต้
กำนี่ 20 บาทเด้
เลย
อีหลี บ่ได้ว่าเล่น
ไป
บุญตาหักแต่ หาย่างไปรถเลยเนาะ
แม่นครับ
ถึงเมือบ้านแล้วจ้ะ
โอ้ย โอ้ยดงแล้ว
โอ้ยดง
โอ้ยดงแล้ว โอ้ย ดอกขาวๆงาม
ๆ ไม่รู้อยู่เนาะ
นี่ โอ้ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวดอกหนึ่งก่อน พาไป
เจียวเดียวมันขั้นหลายเนาะ
นี่ ฝนตกอีกรอบหนึ่งพุ่นละ ดอกกระเจียวเดียว เอาสิ ย่างไป สายมือ เอาไป แม่น ได้บ่ นี่ละ ดอกนี้ละ
เฮ้ย มันเห็นหน่อย
ดอกคนละดอก เออ ดอกนี้ละ ไปพุ่นมา
สวยงามเลย ภาพนิ่งให้หน่อยนะคะ สวยมาก โอ้ ขาซะหน่อย
โยก โยก อุ้ย
แม่บ่ล่ะบ่ล่ะ โอ้ย ขาซับ
โอ้ แตกแซวเลยครับ ผักหวาน โอ้ งามเลย
เอ้ย บวบเลย ตัวไหนมันละมาเฮา
นี่ขาดเด้
โอ้โห แล้วป่ะ
เอาแมคโครอยู่บ่
ย่านอยู่ ดอกงามแท้
โอ้ แตกยอดงามๆเลยครับ อู้ ดอกงามๆครับ อู้ นะ อู้ เป็นเฉาะเลยครับ งามๆเลยนะ สาวนกก็ย่างไปพุ่น เอาก่อนบ่าวราญไปแล้วครับ งามเลยครับ
เห็นอยู่นี่สามดอกนะ
แม่นครับ
สามดอกนี่แหละก็สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ เป็นสี่ดอกนั่นเนาะ กับดอกปุลุนี่เนาะ
ดอกปุลุ กำลังปุลุเลย
ขอภาพสวยๆหน่อย
โอ้ งามเลยครับ
ดอกนึงพี่
ครับ ในเวลาพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับ นี่
มันสุดยอดเนาะ บ่าวลาน
สุดยอดครับมื้อนี้
ผักหวานเฮามีแต่ยอดใหญ่ๆยาวๆ
นะครับ จ้ะ อีกตาหนึ่งครับ
แต่ว่าก็สิอยากเหี่ยวจักหน่อยเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนแฮงจ้ะ
แม่นครับ โอ้ย แดดอบอ้าวแฮงครับ
นี่จ้ะ ดอกกระเจียวเฮาก็มีเทิงขาวเทิงแดงเนาะ
แม่นครับ
งามเลยจ้ะพุ่นน่ะ มันอลังการอยู่เนาะ ขนาดออกมาได้เต็มที่เด้อจ้ะ เพิ่นกำลังเริ่มเนาะ
แม่น
เฮาก็ยังอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารอยู่นำไอ้คนพาเลาะอยู่เนาะ
แม่นครับ
มาเลาะหาเก็บดอกกระเจียว เก็บผักหวานนำอ้ายอยู่เด้อจ้ะ
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวลานครับ
จ้า บ่าวลานกับสาวนงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวลานสาวนงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า
ครับ ฝากห้องมาละสาวนง ไป ฝนสิตกค่ำไปจักดอก ไป ไป ย่างไปหารถแล้วครับ